สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Aticha Bunma เลขที่สี่ อ่านภาษาพาทีบทที่เก้าเรื่องครื้นเครงพื้น เพลงพื้นบ้าน โจ๊ะทิ้งทิ้งโจ๊ะถึงทิ้งโจ๊ะทิ้งทิ้งโจ๊ะถึงทิ้ง เสียงตีกลองเป็นจังหวะเหมาะสมเสมอ เสียงก้องดังไปทั่วบริเวณสวนสาธารณะ ยามพลิกค่ำเสมือนเป็นการหมดโรงเรียนผู้มาเยือนเที่ยวงานคืนนี้สวนสาธารณะสถานที่จัดงานแสดงพื้นเพลงพื้นบ้านถูกประดับประดาด้วยดวงไฟฟ้าหลากสีสัน แสงสวนไปทั้งบริเวณแสงไฟสะท้อนเป็นเงาวับล้อเลียนกับเงาจันทร์ดวงโตใบดวงโตกลางสวนน้ำสวยงามจับตายิ่งนัก เวทีการแสดงถูกยิ่งสูงจากพื้นพื้นสนามหญ้ากลางเวทีตกแต่งด้วยกองไฟล้อเกวียนและต้นกล้วย มีมโหตรพวงใหญ่ที่จะบรรจงตัดไว้อย่างประณีตห้อยอยู่กับดวงไฟกลางเวทีเพิ่มบรรยากาศด้วยความลูกทุ่งท้องถิ่น เออเฮอเอิงเงอเอิงเฮอเอิงเงย เสียงดังชั่วขณะแล้วขาดหายไปนั่นเสียงอะไรคะ อานวล ทำนองน่าฟังจัง พิกุลกระดุกมืออานวลเสน่ห์ให้หยุดฟังและถามด้วยความอยากรู้สนสนใจอยากรู้ เออ นั่นเสียงเพลงขอทานเป็นเพลงพื้นบ้านประเภทหนึ่ง เขาเริ่มเล่นแล้วไปฟังใกล้ๆกัน อานวลเสน่ห์พูดพร้อมกับจูงมือหลานให้รีบไป โชคดีโฆษณาของงานไมโครใหม่เปลี่ยนให้ผู้แสดงทั้งสองจึงได้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นอีกครั้ง เฮอเฮิงเอิงเงย เฮอเฮิงเอิงเงย เปิดหม้อไม่มี ไม่มีข้าวเหลือ ไม่มีแม้เกลือ ไม่มีข้าวสาร มานั่งจนจ่อตัวงอขอทาน ขอความสงสารเจอจานเงินตรา เวขอเวลาท่านสักชั่วประเดี๋ยวข้าฟังข้านิดเดียว เถิดนะแม่นะ ขอผู้ใจบุญอุดหนุนข้าวปลา อาหารยุงยาเสื้อผ้าสารพัด ขอข้าวหักหัก ขอผักเหี่ยวเหี่ยว ขอเกลือนิดหน่อย ยาเครื่องหุดหัดผ้าปวดเก่าเก่า เอาไว้ปิดแมลงวันวัวควายช้างปัด แบ่งปัดเอ้ยเถิดเอ้ย เอ้ย เออเอิงเอิงเอย เออเฮอเอิงเอย เมื่อเพลงจบทุกคนตบมือและต่างนำเงินไปใส่ในหมวกเก่าๆ ตรงหน้าผู้แสดง อานวยขา หนูรู้สึกไม่ได้ให้เขาหนู หนูไม่ได้ ให้เพราะความสงสารจน หนูให้เพราะการตอบแทนที่เพลงสนุก ของเขาจะได้เป็นกำลังใจสืบสานเพลงขอทานต่อไป พิกุลด้วยความรู้สึกชื่นชมดีแล้วจ้ะ เพลงขอทานสมัยก่อนเขาร่ำรวยมีสตางค์เขาเล่นกัน ท่านสมภารที่วัดเล่าให้ฟังว่า เขาจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าเก่าๆ ขาดวิ่น ขาดทาหน้าทาตาให้มอมแมม แล้วไปเล่นเพลงขอทานแบบนี้แหละ ใครขอได้มากเชื่อกันว่าปีนั้นจะร่ำรวยทำให้แม่ ค้าขึ้น เมื่อถอดสภาพขอทานออกมาทำบุญที่วัดก็แตกต่างเครื่องประดับมาอวดกันเต็มที่ แต่เอา แต่อาคิดว่าเป็นแค่แก้เคล็ดเอาโชคลางว่าชีวิตเป็นอยู่จะพ้นความจนสู่ความรวย อานวลเสน่ห์อธิบายเพลงพื้นบ้านอื่นๆ มีอีกไหม พิกุลถาม เพลงพื้นบ้านมีทั่วทุกภาค เช่น เพลงเรือ เพลงเกี่ยวกับข้าว เพลงพวงมาลัย เพลงอีแซว เพลงฉอย มีเล่นกันในภาคร้องเล่น กันในสายน้ำ ในไร่นา หรือเทศกาลนักขัตฤกษ์ เนื้อร้องทำนองเพลงเป็นยั่วเย้าการเซ้าแหย่ต่อปากเป็นคำกันของหนุ่มสาวทำให้ความสนุกสนานผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำงาน เพลงพื้นบ้านจัดเป็นเพลง พื้นภาคมีฉัน นายเป็นกลอนหัวเดี่ยว ผู้เล่น เพลงพื้นบ้านมักจะมี ปนาไหวพริบที่สามารถตอบโต้แบบฉับพลันทันใด ทีทันใด อนวยเสน่ห์อธิบายให้ รู้แก่หลานรัก แต่เด็กๆ จะร้องเล่นเพลงพื้นบ้านได้ไหมคะ พิกุลถาม ได้สิหลาน ว่าวันนี้มีเด็กกลุ่ม กลุ่มเด็กๆ มาเล่นเพลงพื้นบ้านด้วย ซึ่งต้องฝึกเล่นง่ายๆ ก่อน อย่างที่ร้องราละมิละลา ขึ้นด้วยอะไรก็ได้แต่ร้องเพลงต้องสระอา อานวลเสน่ห์ร้องเป็นทำนอง อ๋อ คุณครูเคยสอนให้ร้องกับให้เล่นให้ร้องเล่นกับเพื่อนๆ ในห้องค่ะ พิกุลบอกนวลเสน่ห์แล้วยิ้มอย่างมีความสุข เมื่อนึกถึงการร้อง กับเพื่อนๆ ลามะลิลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้ แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา ตัวตัวฉันเป็นสังทอง ตัวฉันเป็นสังทองส่วนลำ ลำยองเป็นโรจนา ส้มจุกนั้นร้องเพลง ส้มจุกนั้นชอบร้องเพลง ส่วนบรรเลงชอบเล่นกีฬา ขณะที่เพลิดเพลินก็มีเสียงรัวลิ้นเป่าปี่ปากเรียกเพื่อนให้ขึ้นมาแสดงบนเวทีเป็นแสดงชุดต่อไป ครูมากันเถิดเอ้ย เอ่ยมานี่มา เอ่ยมาพ่อมา มาเต้นกำยำยากันในนานี่เอ่ย เอ่ยเอ่ยนี่เอ่ย มาเดินกำยำยากันในนานี่เอ่ย พร้อมกันนั้นผู้ชาแสดงชายที่แสดงชายหญิงที่มาหนึ่ง กำเคี้ยวอีกมือหนึ่งกำล่วงเข้า พากันรำฉวยเฉียวเป็นคู่มาบนเวที อานวลเสน่ห์กระซิบว่านี่เป็นการแสดงกำลำเคี้ยว พ่อเพลงเกี่ยวกันเถิดเอ้ย เอ่ยเกี่ยวแม่เอ้ยเกี่ยว อย่ามัวชะแงเลี้ยวแลเลี้ยว เดี๋ยวเขียวจะเกี่ยวกองเอ้ย เอ้ยเอ้ยก้อยเอ้ย อย่ามัวชะแงะแลเลี้ยว เดี๋ยวเขียวจะเกี่ยวก้อยเอ้ย เกี่ยวกันแล้วเอ้ย เอ้ยเกี่ยวล่วงทอง ขณะ เกณฑ์ทั้งพี่น้องทั้งเอ่ย ทั้งผู้ทั้งพ้องช่วยกันเอ่ย เอ่ยเอิงเออเออช่วยกันเอ่ย เกณฑ์ทั้ง พี่น้อง ทั้งพวกทั้งพ้องช่วยกัน ทุกคนนั่งชมต่างช่วยตบมือและคอยร้องรับให้ถูกจังหวะการแสดงชุดนี้ คิดถึงบุญคุณของชาวนาที่มีผู้กินข้าวทั่ว ทั่วแผ่นดินและเห็นความฉลาดความในการผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยให้กลับกลายเป็นความสนุกสนานโคตร ของ งานประกาศแสดงชุดสุดท้ายแล้วแสดงแล้วการแสดงเพลงพื้นบ้าน บ้านยอดนิยมในสมัยนี้ก่อนเริ่มขึ้น ขาย องงงเงอเอ้ยโอเงอ ยกมือไหว้ทากราคารวะ บูชาพระรัตนะ ไหว้บิดามารดาครูบาอาจารย์ เทวาทิพสถานพิมานไกล ไหว้ครูเพลงเชอโปรดช่วยที ให้ร่ำร้องได้ดีกว่าใคร ใครตั้งจิตอนุรักษ์เพลงพื้นบ้าน ตั้งใจสืบสานให้คงไว้ ยังเล่นร้องไม่เก่งแต่ว่าอวด ไม่ว่าเป็นประกวดชั้นใคร หากพลาดพลัดผิดเกิดติดขัด หากพลาดขัดเกิดติดขัดขณะชอดออ่อนขณะขออภัย ลูกคู่รับ เอชา เอชา ชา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  น้อยแม่ หญิง องเออเออเอยงงเออพบกันวันนี้ช่างดีจริง ทั้งชายหญิงไม่สงสัยมาทันความรู้จักกันสักนิด เพื่อความชิดใกล้กันไวๆ จะได้คุ้นเคยไม่แปลกหน้า เรากล่าวคำว่าสวัสดีกันไหม พร้อมพูดคำว่าสวัสดี พร้อมพูดคำว่าสวัสดี อันยกมืออัญมชลีน้อมไหว้ คู่รูปรับ เอชา เอชา เอชาชาน้อยแม่ องชายเอิง เออเอิงเอิงเอยจะร้องเล่นเลย เรื่องอะไรเล่าดี ยาเสพติดยาเน่าขอห่างไกล จะร้องเล่นเรื่องอะไรก็ไม่สน เรื่องของเด็กซุกซนเหนือหัวใจ เรื่องของความรัก ขอให้พักไว้ก่อน ยังเป็นเด็กละอ่อนโตไม่เต็มวัย เรื่องของความรัก รักขอพักชั่วคราวซ้ำ เรื่องของความรักพักคราว เป็นวัยหนุ่มของการเกิดมาใหม่ลูก เอชา เอชาชา น้อยแม่ เอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอย จะร้องเล่นเรื่องเล่าเพื่อนเอ้ย อย่าเล่าเรื่องเชยเชยล้าสมัย เดี๋ยววัฒนธรรมลำอีกไทย ไอเพดแท็บเล็ตเด็กมีใช้มันจะเป็นไร ไซเอิงเอยมันจะเป็นโรคไซเบอร์เอิง เอิงเลย อย่าให้เด็กเยาะเย้ยได้อาย เอชา เอชาชาสน้อยแม่ การร้องเพลงฉอยดำเนินไปอย่างสนุกสนาน พ่อ พ่อเพลงแม่เพลงต่างก็ร้องเล่าเรื่องที่เรียนมาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งด้วยความ ยากลำบากเรื่องแม่มาจากถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนี้กลับ เห็นเป็น เรื่องสนุกขับขาน จนถึงช่วงสุดท้ายของการแสดงฝ่ายชายสรุปการประทับใจ เอิงเออเอิงเอยเอิงเอย พ่อฉันพาขึ้นไปประถมหกได้คิดว่าครูรักลูกศิษย์เอาใจใส่ ส่งผิดใดคิดแก้ให้เป็นถูก และไม่ละเลยฝังปลูกสิ่งให้ฉันจึงใช้ภาษาคล่องแคล่ว อ่านเขียนท่องร้องเล่นได้ ยิ่งภาษาไทยคล่องแคล่ว ยิ่งคิดถึงครูจนถึงต้องนั่งร้องไห้ มันเป็นน้ำตาตันตื้น มันเป็นน้ำตาตื้นตันสะหัวใจมันกลั้นกล้า เอชาอีฉาชาชะน้อยแม่ ทุกคนเพลิดเพลินไปกับชาลีเพลงและเป็นลูกคู่รำอย่างสนุกสนานหัวเราะกันทั้งคัดท้องแข็งจนน้ำตาไหลเพลงพื้นบ้านบ้านจนน้ำตาไหลเพลงเพลงพื้นบ้านสร้างความสุขสนุกสนานครื้นเครงอย่างนี้นี่เอง ยังไงไม่ทันขาดเหนื่อยจากการหัวเราะก็มีเสียงโห่ร้องขึ้นมาสามลาโห่ฮิวเสียงกลองยาวตีเป็นจังหวะหลังขบวนนางรำย้อนยุคซึ่งเป็นผู้สูงวัยทั้งนั้นขึ้นสู่รำวง พิกุลมองดูแล้วสะดุ้งกึกนึกไม่ถึงตะโกนสุดเสียงคุณยาย ขอบคุณค่ะ